ไปเรียนปริญญาโทนะสิ่งที่ได้มาก็คือลายเซ็น
ทำเป็นแป้งไปอย่างนั้นแหละ
ฝึกเขียนฝึกเขียนลายเซ็นอยู่สองปี
เวลาถ่ายคลิปเก่งไงน่าเลย
เก่งจังเลย
ทุกวันนี้ได้มาจนใช้อยู่ทุกวันนี้นั่นคือลายเซ็น หลังจากนั้นก็หายไปแล้ว
เอ้า
ปีนี้แหละไปอยู่อังกฤษสามเดือนครูมาสอนภาษาอังกฤษครูให้ห้าดาวมีความสุข
เก่งจังเลย
อายุก็มากแล้วนะได้ห้าดาวดีใจยังกับเด็ก
เอ้า
ใช่ไหมกระดาษที่ครูเขียนห้าดาวให้เอาไปเก็บไว้บนหัวเตียง
มาไหวไหม เธอมาไหวไหม
กินได้
คือจริงๆทุกคนเนี่ย
เออ
ถ้าจะกินกาแฟ
มีมี
หนู
ต้อง
เยาวภาพ
เก่งอะดิ
ใช่ไหม
มีความเป็นเด็กอยู่
คั่วกลาง
และในทางพุทธศาสนาใครก็ตามที่มีความเป็นเด็กอยู่มากคนคนนั้นบรรลุธรรมง่าย
เอ้า เอ้า
เชื่อไหม ส่วนใครที่แก่หนัก
อันนี้กาแฟนะน้อง
ในทางจิตใจนะ
กดเยอะ
อัตตาเยอะหนากำแพงเมืองจีน
เอ้า
ประมาณว่าเราเอาต้นไม้ลงปลูกแล้วก็ฉาบ
เก่งจังเลยกระดุกกระดิบไปกระดุกกระดิบมา
ปูนซีเมนต์ด้านหน้าเอาน้ำไปรดวันละหนึ่งฝักบัวก็ไม่ถึงรากหรอก
หันไปดูพระด้วย
พวกนี้เขาเรียกว่าพวกที่แก่
เออ
จิตวิญญาณแก่
เออ
ส่วนจิตวิญญาณที่ยังเด็กก็คือจิตวิญญาณที่เปิดกว้าง
เอ้า
พร้อมที่จะฟัง ไม่มีความเบิกบานมีความตื่นตาตื่นใจกับการเรียนรู้อยู่เสมอเสมอ
ถ้าจะไป
จิ๊บจ๊อบใช้คำว่าจิตของผู้ท่านฟัง แต่ที่จริงในทางพุทธศาสนา เราเรียกคนชนิดนี้ว่าสุวโจ แปลเป็นภาษาไทยว่าสุวัต
อันนี้
แปลว่าผู้ที่
นี่อะไร อันนี้แต่แล้วอันนี้
พร้อมที่จะเรียนรู้อยู่เสมอ พระพุทธองค์เรานั้นถึงแม้จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ทรงมีเยาวภาพ
ใส่กาแฟด้วยนะ
โอ้
ใช่ไหมในพระไตรปิฎกจะมีหลายพระสูตรที่พระพุทธองค์ของเรา
ฝึกทัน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 
มาม่ากินนมอะไรคะ
เล่นทายปัญหาอะไรเอ่ยกับสามเณร
นมคาราเมลครับ
ที่จริงก็เป็นพระสัพพัญญูโอเคไหมอะไรเอ่ย
คาราเมลจริงหรือคาราเมลยากหวาน
เปรี้ยวหวาน
จะมานึกภาพสิพระพุทธเจ้านะ
ใส่กาแฟมาเลย
ไม่ได้ปัญหาอะไรเอ่ยกับเณรน้อยเลยครั้งหนึ่งท่านถามสามเณรอะไรเอ่ยได้ชื่อ
กาแฟนม
ถ้างั้นต้องเป็นลาเต้นะ
ว่าเป็นที่หนึ่งในโลก
ได้เหรอ
พระเจ้าถามเณรนะ
ลาเต้คาราเมลเหมือนเดิม
แล้วเณรเป็นเณร
ได้เหรอ
ลาเต้คาราเมล
โสดาบันเป็นแค่โสดาบัน
ยังได้อยู่ เก่งจังเลย
โสดาบันอายุเท่าไหร่
มีคนติดกาแฟเพิ่มอีกหนึ่ง
เออ
อายุ
เออ
คือมันต้องคิดกัน
ใครติดกาแฟ เอ้ย